ครับ สวัสดีนะครับ ก็มาพบกันนะครับในรายการฟันหุ้นนะครับ ประจำในช่วงบ่ายทุกวันอังคารกับวันพฤหัสบดีนะครับ วันนี้ก็วันอังคารนะครับที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ มาเจอกัน วันแรกของสัปดาห์เลยจากที่หยุด ลองวีคเอนไปนะครับใน สาม วัน ก็มาเจอกันนะครับ เวลาประมาณบ่ายสองเหมือนเดิมเข้ามาแล้วเม้นไลค์แชร์ได้นะครับ เม้นทักทายไลค์รัวๆนะครับ แล้วก็ แชร์ ข้อมูลข่าวสารนะครับ ให้กับเพื่อนในเฟซในกลุ่มต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นการ แชร์รายการให้ผมด้วยนะครับ อันนี้ก็จะ นำนะครับนักวิเคราะห์มาพูดคุยเป็นแขกรับเชิญนะครับ ที่หุ้นที่เกี่ยวข้อง cover อยู่นะครับ วันนี้ก็เป็นหุ้นตัวนึงนะที่โอ้โหเรียกว่าไม่ได้พูดถึงนานแล้วอะนะครับ แต่ถ้าดูราคามันก็เหมือนแบบลงมาเอ่อ พอสมควรแล้วนะนะครับ ก็เป็นในส่วนของหุ้น BEM นะครับ ก็เลยเชิญใหม่ที่ ดูแลตัวนี้อยู่มาให้ข้อมูลกันนะครับ ใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อ๋องสวัสดีครับ
ครับ ใหม่เอาเอาผลการดำเนินงานก่อนละกัน เป็นไงบ้างที่ผ่านมาใหม่ ตัวเนี้ย บี เอ็ม
ก็ในเชิงของตัวงบไตรมาสหนึ่งที่เพิ่งออกไปนะครับก็ในเชิงของตัวกำไรก่อนละกันอยู่ที่ประมาณสามร้อยกับอีกสามสิบหกล้านบาทนะครับก็อาจจะติดลบประมาณสัก
อืม ครับ อืมอืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับแต่ในเชิงของตัว Year on Year เนี่ยปรับตัวขึ้นได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยตรงนี้เองต้องบอกว่าภาพ Q on Q ที่มันติดลบจากไตรมาสสี่ก่อนหน้านี้พี่อ๋องผมว่ามันเป็นอะไรที่จริงๆแล้วนักลงทุนหรือว่าตลาดเนี่ยคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้นะเพราะว่าไอ้ตัวโควิดสายพันธุ์ใหม่นะครับมันเริ่มระบาดตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด
อืมอืมอืมครับ
ใช่ไหมครับแล้วมันก็จะมาเริ่มรุนแรงในช่วงไตรมาสหนึ่งปี สองพันยี่สิบสอง ทำให้ในเชิงของตัวปริมาณภาพการฟื้นตัวของทั้งทางด่วนแล้วก็
อืม
เอ็ม อาร์ ที เนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันได้รับผลกระทบเชิงลบจากจากด้านนี้นะครับ
อืมอืม
ก็เลยเป็นที่มาที่ว่าเออทำไมในเชิงของตัวเลขเนี่ยมันอาจจะดูเหมือน ปรับตัวลดลงในเชิงของตัวฝั่งที่เป็น Q on Q ครับพี่อ๋องครับ
อืมโอเคก็คือจากจากสถานการณ์โควิดไอตัวสายพันธุ์เดลต้านะใช่ไหมเออที่
ไม่ใช่ครับไอตัวตัวอันใหม่ไอตัว
เอ้ยเอ้ยโอมิครอนโอมิครอนเออ
ใช่ครับ
<laughs> จำผิดนะโอเคเออ
หลายสายพันธุ์หลายสายพันธุ์
เออมันมาหลายสายพันธุ์เหลือเกินแล้วแล้วภาพข้างหน้าอย่างนี้มันก็จะดีขึ้นไหมใหม่โอมิครอนมันก็เหมือนแบบผู้ติดเชื้อมันเริ่มลดลงละอ่า
ครับ
แบบเปิดเทอมก็แบบเริ่มเปิดแล้วอย่างเงี้ย traffic มันจะดีขึ้นไหมใหม่ในภาพข้างหน้าอืม
เออคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าในเชิงของตัวภาพไตรมาสสองเองผมยังมองทรงๆนะครับพี่อ๋องยังมองทรงๆเพราะว่า
อืมอืม
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าไอ้ตัว สถานการณ์เรื่องโควิดเนี่ยดูเหมือนมันเพิ่งเริ่มดูดีขึ้นเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะพี่อ๋องเนาะใช่ไหมก่อนหน้านี้ในช่วงสักประมาณเดือนสี่รวมถึงช่วงสักประมาณต้นต้นเดือนห้าเนี่ย
อืมอืมอืม เออ อืมอืมอืม
มันยังเป็นหลักหมื่นต่อวันเนาะตอนนี้มันเพิ่งต่ำหมื่นมาได้ไม่กี่วันเองนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไตรมาสสองเมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งเนี่ย
อืมอืม อืม
ผมคิดว่าอาจจะทรงๆหรือปรับตัวดีขึ้นได้เล็กน้อยนะครับโดยตรงนี้เองเนี่ยถ้าเราดูปริมาณ traffic ของตัวทางด่วนตัวเลขเดือนสี่แล้วกันที่เขาเพิ่งมีการรายงานออกมาเนี่ยต้องบอกว่า ตัวทางด่วนเนี่ยมันปรับตัวดีขึ้นนิดหน่อยนั่นเองสักประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ month on month
อืมอืมอืมครับ
นะครับ ในส่วนของตัวที่เป็น เอ็ม อาร์ ที นะครับตรงนี้เองเนี่ย ปรับตัวลดลงเล็กน้อยด้วยซ้ำประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ ในช่วงของเดือนเมษาที่ผ่านมานะก็ยังเป็น impact ของเรื่องตัวภาพของตัวเคสของโควิดเนี่ยที่มันเขาเรียกว่าปรับตัวสูงขึ้นในช่วงเดือนสี่นะครับเลยทำให้ผมมองว่า
อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืม
ภาพไตรมาสสองเองเนี่ยผมคิดว่าอาจจะทรงๆหรือดีขึ้นจากไตรมาสหนึ่งเนี่ย
อืมอืม
เล็กน้อยนะครับแต่ภาพการฟื้นตัวแรงๆเนี่ย
อืม เออ
ผมคิดว่าอาจจะเล่นอาจจะเห็นสักประมาณช่วง เขาเรียกว่าเดือนหกเป็นต้นไปนะเพราะว่าตรงนี้เองเนี่ยหนึ่งเลยก็
เออเออเออ
อย่างที่ทราบกันดีโรงเรียนกลับมาเปิดเทอมแล้ว
เออเออ
นะครับโดยตรงนี้เองก็โรงเรียนเขาเรียกว่าเป็นที่เป็นภาคภาษาไทยเนี่ย
อืม
นะครับก็กลับมาเปิดเทอมให้เรียนที่โรงเรียนตามตามปกติ
อืมอืม
นะครับก็คือปีหลังก็ได้ลุ้นนะครับว่าในเชิงของตัวภาพปริมาณ traffic ต่างๆเนี่ย จะเริ่มเห็นสัญญาณที่ดูดีขึ้นรวมถึงภาครัฐเองก็อาจจะมีโอกาสที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้นด้วยครับ
อืมก็คือ
ก็มีการเปิดแล้วเนอะในเรื่องของตัวนักท่องเที่ยวก็มีการผ่อนคลาย
อืมอืม
กฎระเบียบไปค่อนข้างเยอะแล้วก็จะเป็นอีกอีกแรงนึงนะครับที่จะช่วย support ตรงนี้ครับพี่อ๋อง
โอเคก็สักประมาณมิถุนาเนาะหรือว่าแบบเออเต็มเต็มก็คือสักไตรมาสสามอะนะครับ
ครับ
อ่าราคาหุ้นใหม่วันนี้มันมันเดี๋ยวมันต่ำมันผูลงมาเยอะเหมือนกันเนาะตอนนี้เข้าใจประมาณเท่าไหร่มาแปดบาทกว่าๆมั้งอย่างเงี้ยอืมมันแบบน่าสนใจอะไรยังไง
ประมาณแปดบาท ต้นๆนะพี่อ๋องคือต้องบอกอย่างที่บอกว่าที่ผ่านมาเองเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วก็ต้องยอมรับนะผมว่าภาพการฟื้นตัว
เออใช่ อืมอืม
ของทางด่วนทั้ง เอ็ม อาร์ ที ผมว่าช้ากว่าที่หลายฝ่ายคิดไว้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เองผมว่าแต่ละคนก็ไม่ได้
อืมอืมอืมครับ
factor in ว่าเฮ้ยมันจะมีโควิดสายพันธุ์ใหม่เข้ามาระบาดในในประเทศไทยนะครับรวมถึง
อืมอืม
ระบาดทั่วโลกแหละนะครับ
อืม
ทำให้ตรงนี้เองภาพการฟื้นตัวมันช้ากว่าที่คาดไว้ทำให้ราคาหุ้นในช่วงที่ผ่านมามันปรับตัวลดลง ตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันอยู่สักประมาณแปดบาทต้นๆนะครับซึ่งมองว่า
อืม ใช่ใช่
ตรงนี้เองเนี่ย มันถือว่าเป็นเลเวลที่ใกล้เคียงกับตอนสมัยที่มันมีการล็อกดาวน์เมื่อช่วงปีที่แล้วปีที่แล้วเนี่ย
อืม
ช่วงที่มีการล็อกดาวน์เนี่ยถ้าจำได้มันสักประมาณเจ็ดบาทปลายๆนะแต่ผมมองว่าวันนี้เองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีภาพของการล็อกดาวน์นะครับเพราะฉะนั้นเองสถานการณ์วันนี้กับเมื่อปีที่แล้วช่วงล็อกดาวน์เนี่ยมันมันดีกว่าเยอะนะครับ
ครับ อืม อืมอืมอืม
ถึงแม้ว่าในเรื่องของตัวภาพกดดันอีกอันนึงที่อาจจะมีคือในเรื่องของตัวราคาน้ำมันที่มันสูงขึ้นเนี่ย
อืมอืม
มันอาจจะกระทบปริมาณการใช้งานรถยนต์บ้าง นะครับแต่ตรงนี้เองเนี่ยผมว่าในช่วงวันธรรมดาเนี่ยถ้าคนต้องออกไปทำงานออกไปส่งลูกไปโรงเรียน
อืมอืม อืมอืม
ก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันก็ไม่มีทางเลือกนะพี่อ๋องว่าแบบถ้าไม่ขับรถไปส่งแล้วแล้วจะไปยังไง
อืมอืม
ใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่เสาร์อาทิตย์ก็ต้องยอมรับว่าผมว่าอาจจะมีบางคนที่อาจจะ เดินทางน้อยลงก็เป็นไปได้นะครับแต่วันธรรมดามันห้าวันนะครับวันเสาร์อาทิตย์มันแค่มันแค่สองวันเพราะฉะนั้นห้าวันมันมีมันมีผลกระทบมากกว่าอยู่แล้วนะครับ
อืมอืม อืม อืมอืมครับ
เพราะฉะนั้นเองก็ผมคิดว่าณราคาตรงนี้เนี่ยมันใกล้เคียงกับเลเวลก่อนที่จะมีการล็อกดาวน์เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเล็กน้อยเท่านั้นก็ถือว่าเป็นจุดที่ผมว่าก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยสำหรับนักลงทุนที่ที่เขาเรียกว่าสามารถถือได้ครับ
โอเค อ่า อย่างทั้งปีเนี้ยกำไรเราเรามองฟื้นไหมใหม่ภาพทั้งปีเนี้ย อืม
ทั้งปีเนี่ยยังไงเรามองฟื้นนะครับแต่ต้องกินว่าไม่ได้มีสายพันธุ์ใหม่ๆเกิดการล็อกดาวน์ซึ่งผมคิดว่า
อืมอืมอืม อืมอืม
ต่อให้มีผมว่าการล็อกดาวน์มันมันน่าจะค่อนข้างยากแล้วนะครับเพราะว่าเหมือนภาครัฐเองก็มีแผนที่จะให้โควิดได้กลายเป็นโรคประจำถิ่นในช่วงเดือนเจ็ดถ้าผมจำจำไม่ผิดนะครับ
อืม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  อืมอืมอืมครับ
โดยเรามองกำไรปีนี้อยู่ที่ สองพันสามร้อย ล้านนะครับก็เติบโตสักประมาณ
อืมอืมครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year ก็ถือว่าเติบโตได้ค่อนข้างดีนี่ขนาดเป็นเรามีการ
อืมอืม
adjust ในเรื่องของตัว ผมเขาเรียกว่าภาพการฟื้นตัวที่ลดลงแล้วด้วยนะครับ
อืมอืมอืมครับ
ก็ยังถือว่าเป็นการฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีครับ
โอเค อ่าสุดท้ายแล้วราคาราคาเหมาะสมนี้เราให้เท่าไหร่อะใหม่ตัว BEM ตรงนี้
เราให้ที่ เก้าบาทห้าสิบ ครับพี่อ๋องครับ
เอ่อเก้าบาทห้าสิบนะก็ตอนนี้ราคาตลาด
ใช่ครับ
แปดจุดสี่ ก็อีกประมาณประมาณบาทหนึ่งเนาะอืมสำหรับเอ่อตัวตัวนี้มันมีแบบ
ครับ ใช่ครับ
ภาพอนาคตแบบขยายเส้นทางอะไรใหม่ไหมใหม่หรือว่ามอเตอร์เวย์มันจะมาเมื่อไหร่อย่างเงี้ยอืมในอนาคต
คือตรงนี้ ตรงนี้เองพี่อ๋องต้องบอกว่าสิ่งที่นักลงทุนคาดหวังแล้วกันแต่มันก็
อืม
delay มาโดยตลอดก็คือในเรื่องของตัวการประมูลสายสีส้มตะวันตก
อืมอืม เออเออครับผม
นะครับ ตรงนี้เองต้องบอกว่าภาครัฐเองรฟมเองเนี่ยที่เป็นเจ้าของโปรเจกต์นี้เนี่ยก็ยังอยู่ในกระบวนการของการร่าง
อืมอืม
ที โอ อาร์
อืมอืมอืม
อยู่เหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้เห็นความคืบหน้าซึ่งทุกครั้งว่าจะออกภายในเดือนนี้จะออกภายในเดือนนี้เนี่ยพี่อ๋องเพียงแต่ว่า
ครับ อืมอืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยไทม์ไลน์เขาเคยให้ไว้เนี่ยมันก็เหมือนเลื่อนเลื่อนเลื่อนมาเรื่อยๆจนตอนนี้เองเนี่ยถ้าให้ผมแนะนำนะครับถ้าจะลงทุนหุ้น
อืมอืมอืม อืมอืม
BEM อ่ะ
อืม
ผมคิดว่าอย่าเพิ่งเอาโครงการนี้เนี่ย มาเป็นส่วนในการตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อหุ้นตัวนี้
อืมอืมอืม
นะครับ
โอเคเพราะว่าหัวมันข่าวมันเนาะเออแบบเลื่อนเลื่อน
มันดีมามาสักใหญ่
<laughs> เลื่อนไปเรื่อยเลยนะโอเค
ใช่ครับ
เออก็ขอบคุณใหม่มากนะครับใหม่สวัสดีครับ
ได้ครับพี่อ๋องครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ก็เล่นอาจจะเล่นแค่แบบคือ การแบบการอะไรอะการการฟื้นตัวของ traffic อันนี้ก็โห upside ก็พอสมควรนะอืมเพราะกำไรปีนี้ก็โตประมาณเอ่อประมาณแบบหลักแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะอืมนะครับก็ถือเป็นภาพของการการฟื้นตัวเด่น ราคาเนี่ยก็จริงๆแบบถ้าตั้งรับประมาณแปดบาทต้นๆก็ เอ่อดูแบบ ดูไม่เสียหายนักสักเท่าไหร่นะเออเพราะว่าอย่างที่ใหม่บอกช่วงแบบ เอ่อล็อกดาวน์หนักๆเลยอ่ะราคามันลงไปประมาณเจ็ดบาท กว่าๆนะครับเจ็ดบาทปลายๆ ตอนนี้สถานการณ์มันโหแบบคือยังไงโควิดมา ลักษณะโรคมันก็จะบรรเทาเรื่อยๆนะตามแบบภาพของการกลายพันธุ์การล็อกดาวน์เนี่ยก็ดูแล้วจะเกิดขึ้นยากนะครับแล้วก็บวกกับ traffic ที่จะมีขึ้นทั้งการเปิดเทอม ตัวการเปิดรับนักท่องเที่ยวเพิ่มอย่างเงี้ยก็เชื่อว่า สถานการณ์เนี่ยมันก็น่าจะดีขึ้นเป็นลำดับเรื่อยๆนะครับมาดู ตัวของ ทิศทาง ราคาหุ้นกันบ้างนะสำหรับ บี เอ็ม ก็ ไม่ได้พูดนานแล้วนะ นะครับ ก็เห็นเป็นโอกาสนะราคามันก็ คือถ้าต่ำ หรือใกล้ประมาณแปดบาทอะผมว่าน่าสนใจนะครับนี่ก็เป็นภาพของการแบบเริ่มฟื้นตัวละอาจจะแบบคือเน้นภาพของการแบบ ซื้อถือหน่อยละกันนะประมาณนี้อาจจะแบ่งสักสองไม้ แปดจุดสี่ ตรงนี้ก่อนแล้วก็ถัดไปสักประมาณแบบแปดบาท เจ็ดจุดแปด เจ็ดจุดเก้า อ่ะเออผมว่าได้นะครับแล้วก็ เป้าด้านบนก็สักประมาณเก้าบาทหรือว่าประมาณ แถวๆประมาณไฮตรงเนี้ยนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดหนึ่งห้า fair price หมายให้ประมาณ เก้าจุดสี่สาม บาทก็ อาจจะซื้อตรงเนี้ยเพื่อไปไปสักประมาณเก้าบาทก็กำไรแบบเกือบๆบาทนึงอ่ะก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับสำหรับตัวตัวภาพการฟื้นตัวของของ traffic นะครับซึ่ง หมายบอกมันจะเริ่มมาสักประมาณมิถุนายนนะเออเพราะว่าไอตัวโควิดโอมิครอนเนี่ยอาจจะกระทบ traffic บ้างในช่วงแบบเมษามีนาหรือแบบไตรมาสหนึ่งอะนะครับแล้วสถานการณ์มันเพิ่งเริ่มเริ่มดีขึ้นในครึ่งหลังของเดือนพฤษภาคมนะครับแต่ราคาหุ้นมันคงมาก่อนอะนะครับมันมันมันน่าจะชี้นำล่วงหน้านำตัว traffic ที่แบบจะฟื้นในเต็มที่สักประมาณไตรมาสสามอะเพราะฉะนั้น เราก็ควรจะซื้อก่อนนะครับก็คือแถวๆนี้นะครับเป็นโอกาสในในการซื้อได้นะครับรอภาพ ของการฟื้นตัวของ traffic นะครับที่ก็น่าจะดีขึ้นเป็นลำดับนะครับชัดๆก็คือ ในช่วงไตรมาสสามนะครับแล้วก็ผลการดำเนินงานปีนี้ฟื้นตัวเด่นเลยประมาณร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็เป็นที่มาที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้ฟันหุ้นชิงชิงตัว บี เอ็ม นะซื้อถือหน่อยนะครับน่าจะดีแล้วว่าตั้งรับสักประมาณแถวปลายบาทต้นๆนะน่าสนใจดูแล้ว upside เอ่อ downside น่าจะเริ่มจำกัดแล้วก็คาดหวังส่วนต่างราคาสักประมาณบาทหนึ่งนะครับก็ถือว่า น่าจะได้ ผลตอบแทนที่ดีนะเอ่อถือแบบไม่จำเป็นต้องถือระยะกลางแล้วสักประมาณแบบเอ่อตอนนี้เดือนเดือนพฤษภาเนี่ยแต่เนี้ยน่าจะเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นได้นะเพราะฉะนั้นอ่าก็สักประมาณสามเดือนนะผมว่าน่าจะถึงประมาณสัก เกือบเกือบเก้าบาทได้โอเคนะครับก็ สอดคล้องกับตามภาพของ traffic ที่จะกลับมาดีขึ้นในช่วงประมาณมิถุนาพอดีนะครับโอเคก็ จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับในส่วนของรายการฟันหุ้นฝากติดตามนะครับเจอกันทุกวันอังคารกับวันพฤหัสบดีถ้า ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับ <coughs> ทีมงานแล้วก็ผมด้วยนะครับรวมถึงวิทยากรท่านที่นำข้อมูลมาให้นะครับโอเคอันนี้เราไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ